สวัสดีครับพ่อเพชรจากบ้านหลังสุดท้ายของน้องจรจัดนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่กันแล้วนะครับ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พ่อเพชรอยากจะขอเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่เป็นลูกเพจของพวกเรานะครับทำบุญร่วมกันครับ ตอนนี้ครับพ่อเพชรได้จัดตั้งเป็นกองผ้าป่าขึ้น1กองครับแต่กองผ้าป่าของพ่อเนี่ยไม่เหมือนใครนะครับ กองผ้าป่าของพ่อครับเป็นกองผ้าป่าที่เราจะรวบรวมทั้งอาหารน้องหมา อาหารน้องแมว ขนมของใช้ที่จำเป็น รวมถึงผ้าห่มอุ่นๆครับ เพื่อที่จะรวบรวมไว้ให้กับเด็กๆ ที่บ้านพักพิงของพ่อทั้ง100 กว่าชีวิต ถ้าหากมีจำนวนปริมาณมากๆนะครับพ่อจะแบ่งปันครับ แล้วก็แบ่งออกไปให้กับบ้านพักพิงของน้องหมาน้องแมวจรจัดที่ จังหวัดประจวบของพวกเราที่นี่นะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนครับคุณพ่อคุณแม่ทุก ๆ ท่านเลยที่เห็นคลิปนี้นะครับร่วมทำบุญด้วยกัน ส่วนอีกส่วนหนึ่งครับ หากท่านใดที่จะนำส่งมาเป็นในเรื่องของเงินปัจจัยนะครับพ่อจะเอาเงินปัจจัยของทุกคนเนี่ยขึ้นติดไปที่กองผ้าป่าให้ครับ แล้วก็ในวันที่ 25 ครับ ซึ่งตรงกับวันพุธเป็นวันคริสต์มาส พวกเราครับจะเอาเงินปัจจัยจากทุกคนตรงนี้แหละ มารวบรวมครับ แล้วทำเป็นข้าวห่อใบตองขึ้นมานะครับพ่อตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะทำสัก 300 ห่อครับ ร่วมกันกับ หมูปิ้งครับสักประมาณ 500 ไม้ แล้วครับเป็นของขวัญให้กับเด็กๆ ในวันคริสต์มาสพ่อจะนำอาหารเหล่านี้ไปแจกให้กับน้องหมาน้องแมวจรจัดทั่วบริเวณอำเภอหัวหินของเราครับ ซึ่งมีน้องหมาน้องแมวเนี่ยที่เขากำลังหิวอยู่จำนวนมากๆเลย ก็อยากจะขอเชิญชวนครับทุกๆ คนเลยนะครับทำบุญร่วมกันเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ลองเปลี่ยนวิธีการทำบุญดูบ้างนะครับ หากท่านใดที่ไปทำบุญกับวัดมาเยอะแล้ว ลองมาทำบุญกับน้องหมาน้องแมวเหล่านี้ดูบ้างครับ ชีวิตในปีหน้าจะได้รุ่งเรือง รุ่งโรจน์สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆ คนนะครับ ยินดีนะครับทุกคนนะครับ ติดต่อพ่อมาได้เลยใครอยากจะร่วมบุญกับพ่อกับกองผ้าป่าของเราสำหรับ น้องหมาน้องแมวจรจัดครับเรียนเชิญครับ ฟ้องกันใหญ่เลยนะไม่ทะเลาะกันใช่ไหมครับหลงสร้อยใหญ่ ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา ไม่ทะเลาะกันนะ มาถ่ายรูปกันเร็ว กาย